จะใส่ Contact Lens ของ sissé Lens รุ่น Momo Neptune รุ่นนี้เป็น Limited Edition นะคะทุกคน รุ่นนี้ใส่สวยทุกสีเลยค่ะ โดยเฉพาะสีนี้นะคะ ใส่ไปแล้วตาเปลี่ยนสัญชาติไปเลย สีตาสวยมากเนียนมากนะคะทุกคน แนะนำเลยค่ะ ก่อนที่จะเริ่มการแต่งหน้าจะลงกันแดดก่อนนะ จะบอกเสมอว่าจะต้องทากันแดดทุกวันนะคะ ถ้าใครไม่อยากมีฝ้าหรือว่าหน้าแก่ก่อนวัยก็อย่าลืมทากันแดดด้วยนะคะ ต่อไปจะลงรองพื้น Airy Matte ของ Cute Press สีที่ใช้นะคะจะเป็นเฉดสีที่ 1 ค่ะ ตัวนี้จะเป็นรองพื้นงานผิวที่ปกปิดดีคุมมันดีนะคะ ก่อนที่จะเริ่มทาจะวอร์มเนื้อครีมก่อน จากนั้นก็ค่อยๆแต้มลงบนผิวเราจะแต้มเป็นเฉพาะจุดไปเรื่อยๆนะคะรองพื้นตัวนี้จะเน้นปรับผิวให้เนียนอย่างสม่ำเสมอนะคะ เวลาทาเสร็จแล้วก็จะให้ลุคงานผิวที่ดูเป็นผิวใสแบบธรรมชาติค่ะ รองพื้น Airy Matte ตัวนี้นะคะ เนื้อบางเบาเกลี่ยง่ายมาก ตัวนี้คุมมันได้ยาวนานถึง 8 ชั่วโมง เรื่องความปกปิดนะคะ เขาจะปกปิดระดับ medium ถึง full coverage เลย จะเห็นว่าหลอดทาลงบนผิวนิดเดียวก็ปกปิดระดับ medium แล้วค่ะ ช่วงนี้ผิวหน้าหลอดไม่ค่อยมีปัญหานะคะ แต่เราจะปกปิดเพิ่มเติมโดยการใช้แปรงจิ้มกับรองพื้น Airy Matte ค่ะ เอามาเกลี่ยบริเวณใต้ตานะคะ ใช้แปรงมาเกลี่ยบริเวณที่เป็นรอยสิว รอยแดงต่างๆนะ ไม่จำเป็นต้องลงคอนซีลเลอร์ต่อเลยค่ะ แค่ลงรองพื้น Airy Matte ทับอีกรอบก็ปกปิดได้ดี แถมยังดูเป็นงานผิวด้วยนะ ความแตกต่างทั้งสองข้างระหว่างข้างที่ทากับไม่ได้ทา ข้างที่ทาจะดูเนียนผิวดูสม่ำเสมอขึ้นนะคะ เรื่องการปกปิดก็โอเคมากเลยค่ะ ต่อไปจะลงแป้ง Airy Matte นะคะ จะใช้คู่กับแปรงปัดแป้งค่ะ จะปัดแป้งผ่านเบาๆนะคะ เพื่อให้เซ็ตรองพื้นให้คุมมันได้ดีขึ้น ตัวนี้เป็นแป้งผสมรองพื้นนะคะ เนื้อแป้งจะเบาสบายผิวมากค่ะ คุมมันเช้าเย็นเย็นทาไปแล้วผิวสวยเหมือนใส่ฟิลเตอร์เลยค่ะ แต่ถ้าใครมีปัญหาผิวหน้ามากๆนะคะ แนะนำให้ใช้กับพัฟฟองน้ำค่ะ มันจะช่วยปกปิดได้ดีกว่าการใช้แป้งปัดแป้งนะคะ จะเขียนคิ้วด้วย Jet Set Slim Eyebrow Pencil ค่ะวันนี้เลือกใช้เบอร์ 1 นะคะ Natural Brown ค่ะ เริ่มจากการใช้แปรงปัดคิ้วให้ขนคิ้วเลี้ยงเส้น จากนั้นนะคะลากดินสอมาตั้งแต่ใต้ท้องคิ้วลากจรดหางคิ้วค่ะ ค่อยๆเขียนตามแนวขนคิ้ว ขนคิ้วเราไปทางไหนแล้วก็เขียนคิ้วไปทางนั้นค่ะ หัวดินสอจะขนาด 1.5 มิลค่ะ ทำให้เขียนคิ้วได้ง่ายนะคะ เรียงเส้นสวยเป็นธรรมชาติค่ะ ที่สำคัญคือติดทนนานกันน้ำกันเหงื่อด้วยนะคะ การเขียนคิ้วของเราจะเขียนตามแนวขนคิ้วค่ะ ขนคิ้วไปทางไหนนะคะ ก็ค่อยๆเขียนเติมตรงช่วงนั้นค่ะ เราจะเติมจนกว่าช่วงที่มันแหว่งจะหายไปนะคะ วันนี้จะแต่งตาด้วย Eye and Cheek Mini Palette ค่ะ Palette ที่ 5 สี Hot Berry นะคะ Palette นี้จะมี 2 ชั้นนะคะ ชั้นแรกจะเป็น Eye Shadow ชั้นที่ 2 จะเป็นที่ปัดแก้มค่ะ Pigment ชัดมากนะคะ สีสวยมากเลยค่ะทุกคน เริ่มจากการใช้สีชมพูเข้มนะคะ เอามาป้ายที่มือก่อนค่ะ เพื่อให้สีมันอ่อนลงนะคะ จากนั้นนะเราก็จะมาทาใต้ตาค่ะ ค่อยๆใช้แปรงเกลี่ยไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ที่ต้องมาเกลี่ยสีอายแชโดว์ก่อน เพราะว่าสีเขาชัดมากเลย ถ้าเราแต่งตาไปเลยสีจะเข้มมากเลยนะคะ มันทำให้เรา control สีได้ยากกว่า หลอดเลยชอบเอาแปรงมาเกลี่ยสีอายแชโดว์ออกก่อนที่จะแต่งตาค่ะ แต่งตาล่างเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาแต่งตาบนกันต่อค่ะ จะค่อยๆใช้แปรงไล่สีไปเรื่อยๆนะคะทุกคน จะเน้นบริเวณขอบตาค่ะ จากนั้นจะแตะสีช่องแรกกับช่องที่ 3 ที่เป็น shimmer เอามาเกลี่ยบริเวณหลังมือก่อนนะคะ จากนั้นก็ทาลงบนเปลือกตาได้เลยค่ะ จะค่อยๆปัดไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้สีมันกลมกลืนกันค่ะทุกคน ปัดไปจนกว่าสีตาจะไม่แบ่งชั้นกัน จะใช้ palette ที่ 3 Classy Brown นะคะ แตะสีแรกวาด Dolly Eye ค่ะ ใช้ shimmer palette 5 ลงใต้ตาค่ะ จากนั้นนะคะใช้สีเดิมค่ะ เอามาบนบริเวณหลังมือเหมือนเดิม จากนั้นนะคะก็เอามา shading จมูกค่ะ จะใช้สีปัดแก้ม palette Hot Berry นะคะ สีนี้สีชมพูนูดสวยมากค่ะ จะปัดบริเวณสันจมูกนะคะ ภาพผ่านไปเลยค่ะ แล้วก็ปัดที่ตรงหน้าแก้มนะคะ ค่อยๆ control สีนะ ถ้าสียังไม่เข้มมากก็ค่อยๆ แตะเพิ่มไปเรื่อยๆค่ะ แอบเอามาปัดที่ปากด้วยนะคะ ถ้าเราคิดว่ามันเข้มไปก็ใช้แป้งนะคะ มาปัดเพิ่มค่ะ เพื่อให้สีมันอ่อนลงนะคะทุกคน ต่อไปจะทาลิปสเตนตัวใหม่ล่าสุดจาก Cute Press เป็นลิปจิ้มจุ่มเนื้อน้ำนะคะ สีนี้จะเป็นสีที่ 09 Milk Tea ค่ะ เนื้อลิปบางเบาติดทนนานนะคะ ทาแล้วปากดูอวบอิ่ม ไม่ตกร่องสีชัดติดทนค่ะ สีนี้สวยมากนะคะ จะทาให้ทั่วทั้งปากเลยค่ะ